SHE SAID สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนาม Riverdale Golf Club ค่ะ และธีมในสัปดาห์นี้ที่ได้รับมอบหมายคือ Frankenstein Day นะคะ หรือว่าตำนานผีดิบนะคะ ที่ถูกประกอบร่างขึ้นจากอวัยวะต่างๆของศพเนี่ยมาประกอบร่างขึ้นมาเป็นชีวิตใหม่นะคะ ซึ่งก็วันนี้เพื่อให้เข้ากับธีมประกอบร่างในวันนี้ก็จะมาประกอบร่างวงสวิงกอล์ฟแบบง่ายๆ ไม่คิดมากให้ดูกันค่ะ ถ้าว่ากันแล้วนะคะ วงสวิงหลักๆแล้วก็ประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันก็คือ ลำตัวเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับอุ๋ยอุ๋ยคิดว่าใช้ลำตัวถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แขนหรือว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ย แขนข้อมือเนี่ยอีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้านักกอล์ฟหลายคนอาจจะด้วยความที่ความเคยชินแล้วก็ความเข้าใจที่ว่าการตีกอล์ฟเนี่ยต้องใช้แขนเหวี่ยงเนี่ยก็เลยไปเข้าใจว่าจะต้องใช้แขนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ตัวเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าในการสวิงในลักษณะนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แรงที่ควรนะคะ จะไม่ได้พลังที่ควร เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาฝึกประกอบร่างด้วยลำตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กแขนเนี่ยเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแขนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีหน้าที่มากนักนะคะในวงสวิงเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีแค่หน้าที่เอ่อเชื่อมระหว่างตัวกับไม้กอล์ฟนั่นเอง คุณผู้ชมลอง เดี๋ยวขออนุญาตวางไม้ไว้ก่อน แขนเนี่ยจริงๆมีหน้าที่แค่เหยียดกับพับนะคะตามธรรมชาติของวงสวิง เหยียด พับนะคะ ทีนี้ลองทิ้งแขนดิ่งลงมาเนี่ยถ้าทิ้งธรรมดาเนี่ยแขนก็จะ ดิ่งทิ้งดิ่งตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเกร็งมันขึ้นมาเนี่ยสังเกต เกร็งขึ้นมานี่ทุกอย่างจะยกขึ้นมาทั้งทั้งไหล่เอง ถ้ามองด้านข้าง ทิ้งแขน แต่ถ้าเกิดเกร็งเนี่ย มันจะมีการยกขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้น ไม่เป็นธรรมชาติของวงสวิงนะคะ มาพูดกันถึงตัวบ้างดีกว่านะคะลำตัวที่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือการ หมุน หมุนไป หมุนกลับ หมุนไป หมุนกลับ สังเกตดูนะคะว่าใช้ทั้งท่อนของลำตัวนี่คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของวงสวิง หมุนไปหมุนกลับ โดยที่ไม่มีแขนเลยนะคะ ทีนี้เรามาประกอบร่างวงสวิงกัน ลำตัวเรามีอยู่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แขน อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวหมุนไปทางไหน ให้แขนหมุนไปด้วย นะคะ แล้วก็ถ้า เอาไม้กอล์ฟมาอยู่ในมือ ตัวไปทางไหน แขนมีหน้าที่เหยียด พับ เหยียด พับตามธรรมชาติ เท่านี้เองนะคะ ง่ายๆเลยวิธีการประกอบร่างวงสวิง มีลำตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแขนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ก็ตีกอล์ฟได้แล้วค่ะ